บันทึกเล่มนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นเกม การ์ตูน ภาพยนตร์ หรือ fiction ต่างๆ นี่คือ The Codex บันทึกพิศวง บันทึกพิศวงวันนี้ผมขอนำเสนอ xenomorph สายพันธุ์มรณะ ผมขอเริ่มต้นด้วยที่มาของชื่อ xenomorph ก่อนละกัน โดยที่มาของชื่อ xenomorph นะครับมาจากภาษากรีก จากคำว่า xenos ที่แปลว่าแปลก แล้วก็ morph ที่แปลว่ารูปร่าง ซึ่งพอมารวมกันเป็น xenomorph แล้วก็ ค่อนข้างที่จะสื่อได้ว่ามันเป็น สิ่งมีชีวิตที่รูปร่างที่จะ ประหลาดนิดหนึ่ง หรืออาจจะไม่นิดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกัน xenomorph ได้มีการปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เนื้อเรื่องเอเลียนเมื่อปี 1979 หรือประมาณ 42 ปีที่แล้ว ซึ่งได้ผู้กำกับมากฝีมืออย่างลิลลี่สกอตเป็นผู้กำกับ และผู้ที่ออกแบบ xenomorph นั่นก็คือ H.R. Giger ศิลปินชาวสวิสชื่อดังที่มีชื่อเสียงในด้านการวาดภาพแนว biomechanic หรือว่าชีวจักรกล ท่านผู้ชมก็สามารถลองไปค้นหาผลงานของเขาได้นะครับ โดยต้นกำเนิดของ xenomorph นั้นมีหลากหลายมากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้จะเป็นต้นกำเนิดก่อนและหลังที่จะมีหนังเรื่อง Prometheus กับ Alien Covenant ผมจะเล่า ประวัติก่อนที่จะมีหนัง 2 เรื่องนั้นก่อนละกัน โดยเริ่มแรกนะครับ มันเริ่มมาจากเผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์หนึ่งที่มีชื่อว่า Space Jockey หรือว่า Engineer ซึ่ง Space Jockey นั้นมีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างที่จะล้ำสมัย มาก แต่ว่านั่นก็ไม่ได้ทำให้เขามีความสงบสุขแต่อย่างใด เพราะว่าระหว่างนั้นเนี่ยมีสงครามกับอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งอยู่ ซึ่งจากที่ผมไปหาข้อมูลนั้นก็ไม่มีชื่อของเผ่าพันธุ์แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าคือมีการทำสงครามอยู่แน่ๆแหละ Space Jockey นั้นก็เลยทำการสร้าง อาวุธชนิดหนึ่งขึ้นมา เป็นอาวุธที่มีชีวิตผ่านการ Bio Engineering หรือว่าการตัดต่อพันธุกรรม โดยอาวุธชิ้นนั้นมีชื่อว่า Proto Queen นั่นเอง ระบบภายในของ Proto Queen เนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อน เลยทำให้ ต้องใช้นักวิทยาศาสตร์หลายคนในการสร้างขึ้นมา แล้วหน้าที่ของ Proto Queen เนี่ยมีอย่างเดียวนะครับ คือวางไข่เท่านั้น โดยจำนวนไข่ที่วางเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ Space Jockey นะครับว่าวางแต่ละรอบเนี่ยจะให้วางกี่ฟอง ก็อาจจะมีตั้งแต่100ฟองจนถึง 10,000 ฟอง ในครั้งเดียว หลังจากนั้น Space Jockey ได้นำไข่ของ Proto Xenomorph เนี่ยไปทิ้งไว้บนดาวของศัตรูนะครับ และเมื่อเวลาผ่านไปดวงดาวดวงนั้นก็เต็มไปด้วยเหล่า Proto Xenomorph ทั่วทั้งดาว หลังที่ฉลองชัยชนะได้ไม่นานเนี่ยเหล่า Space Jockey ก็ต้องพบกับความชิบหาย เพราะว่าอาวุธที่พวกเขาสร้างนั้นมันวิวัฒนาการตนเอง เนื่องจากที่ว่าอยู่ๆ Proto Queen ก็ได้ให้ กำเนิดไข่ที่สามารถ ฟักเป็น queen ตัวใหม่ได้ และ queen ตัวนั้นก็ ไม่จำเป็นต้อง รับคำสั่งของ Space Jockey แต่อย่างใดเพื่อที่จะฟักไข่ และเรื่องมันก็เกิดจากตรงนั้นแหละครับ queen ตัวนั้นได้ให้กำเนิดไข่มากมายที่จะกำเนิดเป็น xenomorph ในอนาคต และนั้นก็คือประวัติทั้งหมดนะครับก่อนที่จะมีหนัง เรื่อง Prometheus กับ Alien Covenant ซึ่งทั้งสองเรื่องนั้นมันเป็นหนัง prequel ก่อนที่จะมีไตรภาคเอเลียนของสกอตต์ ริดลีย์ และเมื่อริดลีย์ สกอตมาทำหนัง Prometheus กับ Alien Covenant เนี่ยก็ได้ทำการเปิดเผย ต้นกำเนิดของ Xenomorph ให้ ทุกคนได้รู้กันว่าจริงๆแล้ว Xenomorph นั้นมีต้นกำเนิดมาจากอะไร โดยผมจะไม่ทำการ spoil ทั้งเรื่องให้ ทุกคนได้ฟังกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็มี content ที่มัน spoil อยู่ แต่ว่า อันนี้ก็ผมถือว่าผมเตือนแล้วละกัน เพราะว่าหนังมันก็ค่อนข้างที่จะ นานแล้วนะครับ ผมจึงขออนุญาตทำการเล่าไปเลยแล้วกัน ทุกสิ่งทุกอย่างครับมันเกิดขึ้นจากสสารสีดำสสารหนึ่งที่มีชื่อว่า Black Goo หรือว่า Black Substance โดยมันเป็นสสารที่ถูกสร้างขึ้น จากน้ำมือของคนที่เป็นผู้สร้างมนุษย์เช่นกันนั่นก็คือ Engineer และจากที่ผมได้ไปทำการค้นหาข้อมูลมานะครับ เพื่อที่จะรู้ว่าไอ้ Black Substance เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็ ไม่เจอเลยนะครับ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่า Black Substance เนี่ยมีไว้ทำอะไรกันแน่นะครับ แต่ว่า สิ่งที่ รู้ได้เลยคือ Black Substance เนี่ยมันมีความสามารถในการ เร่งวิวัฒนาการนั่นเอง มันสามารถเร่งวิวัฒนาการของ ทุกสิ่งทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ นั่นจึงเป็นอีกเหตุผลนะครับที่ทำไมเดวิดถึงไม่ไป trigger สสารดำนะครับ ตอนที่อยู่ใน โบสถ์ในเรื่อง Prometheus เพราะว่าเดวิดนั้นเป็น Android นั่นเอง และด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเดวิดนะครับ เดวิดจึงได้นำตัวอย่างของ ไอสสารดำนี้เนี่ยกลับมาที่ยาน Prometheus นะครับ และได้ทำการหยดไปหนึ่งหยดให้กับดร.ฮอลโลเวย์นะครับแฟนของดร.ชอ และเมื่อทั้งสองได้ไปมีความสัมพันธ์กันเสร็จนะครับ ในเวลาต่อมานะครับ เมื่อเรื่องดำเนินไปดร.ชอเนี่ยก็ได้ รู้ว่าตัวเองนั้นตั้งท้อง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าดร.ชอเนี่ยเป็นหมัน ดร.ชอก็เลยทำการผ่าตัวที่อยู่ในท้องเนี่ยขึ้นมา และพบว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายปลาหมึก ที่ได้ชื่อว่าไทโลไบต์ และเมื่อเนื้อเรื่องดำเนินไปถึงตอนใกล้จบแล้วเนี่ย engineer ที่รอดชีวิตนะครับได้ทำการบุกเข้ามาเพื่อที่จะสังหารดร.ชอนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็โดนไอตัวไทโลไบต์เนี่ยจัดการเข้าไปเข้าให้ <laughs> นะครับ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยไข่ที่อยู่ในร่างกายของ engineer เนี่ยได้ให้กำเนิดตัว Deacon หรือว่า Proto Xenomorph ขึ้นมานั่นเอง และนั่นก็เป็นประวัติของ Proto Xenomorph หรือว่า Deacon ใน เรื่อง Prometheus แล้วหลังจากนี้ผมจะทำการสรุปเรื่อง Alien Covenant ด้วยนิดนึง นะครับ แต่ว่านี้จะน่าจะน้อยกว่า Prometheus นะ งั้นเอาเป็นว่าผมเล่าเกี่ยวกับวงจรชีวิตของเอเลี่ยนใน ภาพยนตร์เรื่อง Alien Covenant ไปเลยแล้วกัน ในภาพยนตร์ Alien Covenant เนี่ยมีเอเลี่ยนหลักๆอยู่ 2 ตัวนะครับ นั่นก็คือ Neomorph กับ Protomorph วงจรชีวิตของ Neomorph นะครับเกิดจาก มีคนนั้นนะครับไปเหยียบกับ Egg Sac Egg Sac คือ พืชชนิดหนึ่งในดาวดวงนั้นที่ไปโดนกับสสารดำอันนี้ไม่ต้องงงนะครับ และพอไปเหยียบเสร็จแล้วเนี่ย Egg Sac มันเลยทำการปล่อยสปอร์ออกมานะครับ ซึ่งสปอร์นั้นเนี่ยมันทำการฝังเข้าไปในร่างของ host นะครับ แล้วไอ้ร่างของ host นั้นครับจะทำการระเบิดออกนะครับจากด้านหลังนะครับ และปรากฏตัว Blood Burster ออกมา ซึ่ง Blood Burster นั้นแตกต่างจาก Chest Burster ตรงที่ เมื่อ Chest Burster นั้นโผล่ทะลุอกออกมาแล้วนะครับ Chest Burster จะทำการหนีนะครับหลบไปหาที่ปลอดภัยในการลอกคราบ แต่ว่า Blood Burster นั้นคือไม่สนนะครับกูใส่ก่อนแล้วนะครับ ก็คือทำการสังหารใครก็ตามที่อยู่ในบริเวณนั้น ลักษณะเด่นๆของ Neomorph นั้นก็คือ ผิวขาวนะครับ แล้วก็หัวเนี่ยเหมือนฉลามกอบบิน ซึ่งพฤติกรรมของ Neomorph นั้นค่อนข้างที่จะดุร้ายแล้วออกไปในเชิงสัตว์ป่ามากกว่า xenomorph นะครับ และอีกอย่างเลือดของ Neomorph เนี่ยก็ไม่ได้เป็นกรดเหมือนกับ xenomorph นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นตัวสุดท้ายที่โผล่ออกมาใน Alien Covenant นะครับ นั่นก็คือตัว xenomorph นั่นเอง แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขา ใช้เรียกว่า Protomorph นะครับ ผมขอเรียกว่า Protomorph ไปแล้วกัน Protomorph นะครับเกิดจากการที่เดวิดนะครับใช้ร่างของดร.ชอเนี่ยทำการทดลองจน ทำให้เกิดไข่หรือว่า ovomorph ของ ตัว xenomorph ขึ้นมา แต่ว่าการทดลองของเดวิดก็ต้องหยุดไปนะครับ เพราะว่าร่างของมนุษย์เนี่ยไม่มีให้ทดลองแล้ว จนเมื่อยาน Covenant เนี่ยเอาลงจอดนะครับ เดวิดก็ได้ยิ้มแฉ่งออกมานะครับ แล้วก็ได้ทำการ ล่อคนในทีมนะครับ ลงไป ในที่ที่มีไข่ของ xenomorph นะครับและเมื่อไข่ฟักแล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นตัว facehugger ตัวแรกนะครับ แล้วก็พุ่งเข้ามาใส่ไอคนดวงสวยคนนั้นนะครับ แล้วก็เวลาต่อมาก็ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ chestburster ตัวแรกนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Protomorph หรือว่า xenomorph ตัวแรกนั่นเอง และนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมสรุปมาให้นะครับ เกี่ยวกับต้นกำเนิดของ xenomorph ต่างๆนะครับ แต่ว่า xenomorph เนี่ยครับมันยังมีแบ่งเป็นชั้นวรรณะอีกนะครับมากมายนะครับ แล้วก็มีพวก ประเภทของ xenomorph ต่างๆเนี่ยอีกเยอะนะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่มานะ เพราะว่าเดี๋ยว ผมคิดว่ามันเป็นคนละเรื่องเกี่ยวกับต้นกำเนิดนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่มา ใครอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ไม่แน่ตัวต่อไปอาจจะเป็นตัวละครที่คุณชอบนะครับสำหรับวันนี้บันทึกพิศวงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ